ผมบอกเลยรถคันนี้เครื่อง 1,200 นะครับ มาด้วยแรงม้า 91 แรงม้านะครับโห ประหยัดแน่นอนนะครับ ซื้อรถคันนี้ไปนะครับ เติมน้ำมันดีนะ เต็มถังนะขับยาวๆเลยหายห่วงแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ multifunction นะครับ มีครับ cruise control มีนะครับท่านผู้ชม paddle shift เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม ผมเพิ่งเคยเห็นรถ eco car นะครับ รถเล็กๆนะครับ มี paddle shift นะครับตรงนี้ท่านผู้ชม อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาร์ตปาทาโร่นะครับ 0804866598 ครับ วันนี้นะครับอาร์ตปาทาโร่นะครับไม่ได้เอารถ PPV หรือว่า SUV หรือว่ารถกระบะ4ประตูมานำเสนอนะครับ วันนี้นะครับผมเอารถยอดนิยมอีกรุ่นนะครับมานำเสนอนะครับ เป็นรถ eco car นะครับท่านผู้ชมเป็นรถ eco car นะผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับเป็นเครื่อง 1.2 นะครับท่านผู้ชมนะเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับว่าวันนี้ผมเอารถรุ่นไหนมานำเสนอ วันนี้นะครับผมเอา SUZUKI SWIFT 1.2 RX นะครับมานำเสนอนะครับคันนี้เป็นปี 2015 นะครับท่านผู้ชมคันนี้เป็นปี 2015 เรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับว่ามีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้าที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่นี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับท่านผู้ชมนะเป็นโปรเจคเตอร์เลยตรงนี้ผมบอกเลยว่าสวยๆไฟหน้าใสๆนะครับคู่หน้าใสๆเลยตรงนี้นะครับตะแกรงในกระจังหน้าเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับตะแกรงในกันชนนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับสวยๆมาเลยฝาปิดหูลากกันชนนะครับตรงนี้ ครบเลยครับครบเลยด้านข้างนะครับท่านผู้ชมด้านข้างนะจะเป็นล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็ก standard ติดกับรถมาเลยครับท่านผู้ชมตรงนี้นะจะมาด้วยขอบ 15 นะครับยางขนาด 185 นะครับ 55R15 นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ แล้วยางนะผมบอกเลยว่ายางเป็นยางปี 2019 นะครับยางนี้ดอกเหลือๆนะครับยังใช้ได้อีกยาวนะครับท่านผู้ชมนะยังได้หมื่นโลนะหมื่นโลนะครับตรงนี้นะท่านผู้ชมตรงนี้ ด้านข้างก็จะมีนะครับเห็นไหมฝาครอบกระจกมองข้างนะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ผมบอกเลยว่าแล้วก็นะครับตรงนี้ไม่มีคิ้วกันสาดไม่มีคิ้วกันสาดมาผมแถมให้เหมือนกันนะครับทุกคลิปเลยดูจากคลิปผมนะครับแล้วมันไม่มีคิ้วกันสาดนะครับผมแถมให้นะครับท่านผู้ชมนะผมแถมให้ถ้าเกิดท่านผู้ชมไปซื้อรถกับคนอื่นนะครับแล้วเขาส่ง YouTube ให้ผมดูนะครับผมไม่แถมให้นะครับลูกค้าต้องมาซื้อรถกับผมนะผมถึงจะแถมให้นะครับท่านผู้ชมนะ ผมเปิดประตูเข้ามาครับผมให้เห็นเลยครับแผงประตูนะครับของรถปี 2015 นะครับผมบอกเลยสวยๆกริบเลยนะครับท่านผู้ชมไม่เป็นรอยขีดข่วนนะครับเม็ดอาร์คหรือว่าหัวน็อตต่างๆนะครับเดิมๆทุกจุดเลยนะครับท่านผู้ชมนี่เดิมทุกจุดเลยไม่มีการขันนะครับ เม็ดอาร์คนี่ครับท่านผู้ชมดูนี่เม็ดอาร์คของผมนี่ใช่ไหมสวยๆครับเรียงเม็ดทุกจุดเลยนะครับตรงนี้เราดูง่ายๆครับการดูรถนะครับว่ารถเคยเกิดอุบัติเหตุมาไหมบางคนก็บอกว่าเฮ้ย รถอ่ะมันไม่ได้ชนข้างมานะครับเม็ดอาร์คก็ต้องอยู่นะครับท่านผู้ชมเราเปิดให้ท่านผู้ชมดูทั้ง4บานเลยบางทีว่าเอ้ยรถมันเคยเกิดอุบัติเหตุมาชนด้านหลังขวามาเม็ดอาร์คไม่มี ก็แสดงว่ารถเคยเกิดอุบัติเหตุมาแต่นี่เราให้ดูไปเลย ว่ารถมันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะ หน้าเดิมหลังเดิมดูกันอย่างไรดูกันแบบนี้นะฮะดูกันที่เม็ดอาร์คแล้วก็ดูพวกช่องไฟต่างๆของพวกนี้ครับของร่องรอยต่อพวกนี้ครับว่าเฮ้ยรถมันสวยรถมันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุดูกันแค่นี้เองนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ด้านท้ายที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับจะมีนะครับสปอยเลอร์นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3มาให้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้เสาอากาศมีมาให้ครับเป็นเสาอากาศสั้นนะครับตรงนี้การปัดน้ำฝนหลังนะครับที่ล้างกระจกด้านหลังก็มีมาให้แล้วก็โลโก้ต่างๆนะครับโลโก้ต่างๆของ รถคันนี้ก็จะมี Suzuki นะครับโลโก้นะครับ S Suzuki นะครับรุ่น Line Swift RX นะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ผมบอกเลยว่าเดิมนะครบทุกจุดนะครับเพจต่างๆนะแล้วก็จะมี park sensor มาให้2จุดนะครับมี park sensor มาให้2จุดคันนี้ไม่มีกล้องมองหลังนะครับท่านผู้ชมไม่มีกล้องมองหลังนะ ไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายชิ้นเดียวนะติดกับตัวถังเลยไม่ได้2ชิ้นนะตรงนี้ เปิดให้ดูเลยครับด้านท้ายนะครับนะฮะ รถนะครับท้ายเดิมน็อตไม่ขยับเลยครับท่านผู้ชมน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตเดิมๆเลยหัวน็อตโช้คเดิมๆเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ผมบอกเลยกล้าการันตีนะครับกล้าการันตีให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังกันเลยตรงนี้ นี่ฮะตรงนี้ ด้านท้ายนะครับผมมีอะไรบ้างนี่ครับผมมันไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับท่านผู้ชมมันไม่มียางอะไหล่มันมีชุดซ่อมยางอะไหล่ให้เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมมันมีชุดซ่อมยางอะไหล่ให้เท่านั้นแล้วตรงนี้ครับก็จะมีพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือยามฉุกเฉินต่างๆนะครับบล็อกถอดล้อนะครับแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นที่หูลากกันชนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ผมบอกเลยรถเดิมนะครับท่านผู้ชมดูนะครับตะเข็บต่างๆนะครับสวยๆเลยครับรถไม่มีการย่นนะครับเดิมๆเลยเดิมทุกจุดนะครับตรงนี้ เป็นไงล่ะผมบอกเลยว่ารถมันสวยจริงรถสวยจริงเลย ดูด้านข้างซ้ายกันผมให้ดูเม็ดอาร์คครับผมให้ดูเม็ดอาร์คแผงประตูนี่สวยๆใหม่กิฟเม็ดอาร์คนี่ครับ อาร์คเดิมๆเลยครับตรงนี้ครับผม กล้าท่านผู้ชมรับชมเลยว่ามันรถสวยนะครับรถมันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะ เห็นไหมท่านผู้ชมบอกว่า อยากได้คิ้วกันสาดอยู่แล้วเดี๋ยวผมแถมให้ตรงนี้มันไม่มีเนี่ย ให้ดูนี่ครับเม็ดอาร์คสวยๆเดิมทุกจุดครับท่านผู้ชมเดิมทุกจุดคันนี้ เป็นไงล่ะแผงประตูนี้สวยๆนะครับตรงนี้ แผ่นเพจครับแผ่นเพจนี่ครับอันนี้แผ่นเพจของ Suzuki จะอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอยู่ตำแหน่งเดียวกับพวก Honda เลย อันนี้เลขก็ C ก็จะบอก MMSHZC 72S 001 2869 อันนี้คือเลข คัสซีนะครับตรงนี้เลขเครื่องก็จะเป็น ZFB1 C9R14 นะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ดูกันง่ายๆตรงนี้เรามีสำเนารถมาแล้วก็มาเทียบตรงนี้เลยเป็นไงล่ะท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมดูรอบคันแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูในห้องเครื่องนะครับ ว่าเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะน็อตฝาโปรงหน้าจะขยับไหมน็อตคานจะขยับไหมอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปดูกัน ครับท่านผู้ชมอ้าว ผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องกลัวเลยครับโอ้โห รถแม่งเดิมจริงเลยครับเดิมมากเลยครับท่านผู้ชมนี่สังเกตนะหัวน็อตนี่ไม่มีขยับเลยไม่มีขยับเลยนะครับท่านผู้ชม ฝากระโปรงหน้านี่บางๆเลยนะครับท่านผู้ชมฝากระโปรงหน้าบางๆเลย คานนี่คานเดิมๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ คานรับไฟใหญ่หน้าซ้ายขวานะครับเห็นไหม RL อยู่ตำแหน่งเดิมเลยท่านผู้ชมเนี่ยนะ เดิมทุกจุดเลยนะครับเดิมทุกจุดเลยผมบอกเลยนะว่า ใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นรถอีโคคาร์เล็กๆกระทัดรัดนะท่านผู้ชมนะอีกอย่างนะด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนี้น้ำมันแพงนะครับผมบอกเลยรถคันนี้เครื่อง 1,200 นะครับมาด้วยแรงม้า 91 แรงม้านะครับโห ประหยัดแน่นอนนะครับผมบอกเลยมี 20 กิโลลิตรนะครับต่อลิตรเลยนะท่านผู้ชมนี่ซื้อรถคันนี้ไปนะครับเติมน้ำมันดีนะเต็มถังเนี่ยขับยาวๆเลยหายห่วงแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะอีกอย่างหนึ่งนะผมบอกเลยว่า รถมันเป็นรถเล็กๆนะครับหาที่จอดรถง่ายด้วยกระทัดรัดในการหาที่จอดด้วยนะท่านผู้ชมนะเป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมดูในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูในห้องโดยสารไปรับชมกันเลยดีกว่าไป ท่านผู้ชมผมเปิดประตูเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารของรถ Suzuki Swift คันนี้นะครับผมบอกเลยนะภายในของเขานะเป็นโทนสีดำนะครับโทนสีดำเลยเบาะหนังเป็นโทนสีดำนี่ไม่ไงล่ะเบาะแน่นๆเลยครับไม่ยุบไม่ย้วยแน่นอนนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับเป็นตัว RX นะครับออปชั่นท็อปเลยนะครับตัวท็อปเลยนะครับหนึ่งเลยอะไรนี่เห็นไหมกุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับกุญแจ keyless ระบบ push start นะครับ push start เลยตรงนี้ผมบอกเลยว่าโอ้โหตอบโจทย์นะ ด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับรองรับอะไรบ้าง multifunction นะครับมีครับ cruise control มีนะครับท่านผู้ชม paddle shift เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม paddle shift นี่ ผมเพิ่งเคยเห็นรถอีโคคาร์นะครับรถเล็กๆนะครับมี paddle shift นะครับตรงนี้ท่านผู้ชมผมบอกเลยฮะ paddle shift นะครับตรงนี้โอ้โหเท่โคตรๆนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วนี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม หน้าจอแสดงผลน่ะเห็นไหมเป็นหลอดไฟ LED นะครับตรงนี้นะรถปี 2015 นะครับใช้งานมาแค่ 101,972 กิโลเมตรโอ้ท่านผู้ชมรถปี 2015 15 16 7 8 19 20 11 12 23 รถ 9 ปีวิ่งแค่นี้ผมบอกเลยว่าวิ่งไม่ถึง 1,000 โลต่อเดือนนะครับบอกเลยโอ้โหประหยัดแน่นอนประหยัดเลยแล้วก็เจ้าของเดิมนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับดูแลอย่างดีนะครับคันนี้นะ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมเครื่องเล่นนะครับเป็นเครื่องเล่น standard ติดกับรถมาเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้มันรองรับอะไรได้บ้างครับรองรับ FM AM นะครับ CD ได้ DVD ได้นะครับตรงนี้ท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าครบครันในเครื่องเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมเสียอย่างเดียวมันไม่มีแค่กล้องนะครับตรงนี้มันมีกล้องนะครับตรงนี้ระบบแอร์นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้นี่ออโต้เลยโอ้ อันนี้ล็อกเปิดพัดลมนะครับ อันนี้ก็ปรับอุณหภูมิตรงนี้นะครับจะเอาเท่าไหร่20เอา20องศาป่ะ20องศาตัวนี้ก็ปรับพัดลมให้มันแรงนะครับโอ้ท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าเป็นรถอีโคคาร์อีกรุ่นหนึ่งนะที่น่าใช้งานนะท่านผู้ชมนะน่าใช้งานมากเลยระบบ safety นะครับผมบอกเลยว่ามี SRS Airbag คู่หน้านะครับแล้วระบบ central lock นะครับ central lock มีครบนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฟังเสียง central lock มีครบนะครับกระจกนะครับเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหม โอ้โห นี่ ระบบ safety อย่างที่ผมบอกไปอันนี้ไม่เบรกมืออันนี้เป็นเบรกมือ manual นะครับท่านผู้ชมเบรกมือ manual นี่ สิ่งอำนวยความสะดวกมีอะไรบ้างช่องวางแก้วมาให้นะครับท่านผู้ชมช่องวางแก้วตรงนี้มาตรงคอนโซลนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ช่องเสียบ power outlet นะฮะช่องเสียบ power outlet มีมาให้ ช่องเสียบ USB มีมาให้นะครับโอ้โห ครบเลยครับครบเลยครับท่านผู้ชมตรงแผงประตูก็มีช่องวางแก้วมาให้ด้วยโอ้ สิ่งอำนวยความสะดวกมันจะเยอะไปถึงไหนเนี่ยครับท่านผู้ชมรถเล็กๆอีโคคาร์แผงหลังคานะท่านผู้ชมเห็นไหมแผงหลังคาหรือผ้าหลังคานี่ไม่เป็นขุยเลยครับท่านผู้ชมไม่เป็นขุยใหม่ๆกิ๊บเลยม่านบางแถบนี่ใหม่ๆกิ๊บเลยครับมีกระจกด้วยนะครับตรงนี้มีกระจก ฝั่งคนขับนะท่านผู้ชมนี่มีกระจกฝั่งคนขับนะครับ อันนี้ก็เป็นกระจกมองหลังนะครับปรับแสงปรับได้นะครับนี่ฮะปรับได้นะครับตรงนี้โอ้โห ถือว่าออปชั่นครบ ในระดับหนึ่งเลยในระดับหนึ่งเลยครับท่านผู้ชมตรงนี้โอ้โห เป็นไงท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมดูภายในห้องโดยสารแถวหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปนั่งภายในห้องโดยสารแถวที่2ครับว่าเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรเพราะมันเป็นรถอีโคคาร์ทรงแฮชแบ็ก ว่าเข้าไปนั่งแล้วมันจะรู้สึกอย่างไรเราไปทดลองนั่งเลยป่ะ อุ้ยรถล็อก ปลดล็อกก่อน ครับท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่2ของ SUZUKI SWIFT คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเอ้ยถึงมันจะเป็นรถ Eco Car Hatchback นะครับผมบอกเลยว่ามันก็ ไม่แคบนะครับท่านผู้ชมไม่แคบนะเข้ามานั่งแล้วนะผมรู้สึกก็โอเคนะ ถึงมันจะนั่งหลังตรงไปหน่อยนะครับแต่มันก็โอเคนะครับเพราะว่าอะไร headroom ผมนี่เหลือๆ legroom ผมนี่เหลือๆนะครับท่านผู้ชมนะเข้ามาแล้วไม่รู้สึกอึดอัดนะครับท่านผู้ชมนะนี่เดี๋ยวผมจะบอกให้ถ้าเกิดว่าไม่ให้มันลำบากแล้วก็ดึงหัวหมอนขึ้นมานะครับมันก็จะอยู่อย่างนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม มันก็ ทำให้สบายนั่งสบายยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเราดึงขึ้นมาถ้าเกิดเราเอาลงเนี่ยความหนาของหัวหมอนเนี่ยมันก็ทำให้เราอยู่อย่างนี้แต่ถ้าพอเราดึงขึ้นเราก็นั่งในลักษณะนี้ได้ถือว่าโอเคครับท่านผู้ชมถือว่าตอบโจทย์แน่นอนพูดถึงความประหยัดนะ แนะนำยกให้เป็น SUZUKI SWIFT คันนี้เลย ป้านี่เลยจุดไคลแม็กซ์ของรถคันนี้คือช่วงล่างเครื่องเกียร์ ไปทดลองขับรถกันเลยดีกว่า ว่ารถมันจะอยู่ใน สภาพ เท่าไหร่ ให้กี่เปอร์เซ็นต์ดีสำหรับเครื่องเกียร์ช่วงล่าง ไปทดลองขับรถกันเลยไป ครับท่านผู้ชมเราไปทดลองขับรถกันเลยดีกว่านะครับ ว่ารถคันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างมันจะเป็นอย่างไรนะครับไปทดลองขับรถเลย ผมบอกเลยว่าเฮ้ยรถปี 2015 นะครับ ที่สัมผัสนะครับมาผมก็ถือว่าโอเคนะครับว่า มันก็ช่วงลงช่วงล่างมันก็ปกติดีนะครับตรงนี้นะ ปกติดี ปึ๊บมาฮะ เดี๋ยวไปลองดูอัตราเร่งกันดีกว่านะว่าอัตราเร่งมันจะ ขนาดไหนอ่ะ ครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่านะผมเหยียบมาเมื่อกี้นะครับ อัตราเร่งเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ อัตราเร่งโอเคเลย เครื่องเกียร์นี่ครับรอบเครื่องนี่ปกตินะครับเกียร์นี่เปลี่ยนปกตินะครับไม่มีกระตุกนะครับท่านผู้ชมไม่มีกระตุกเลย โดยรวมๆถือว่าสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ เราไปฟังราคากันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะมาขายเท่าไหร่ ไปฟังราคากันเลย นี่ครับ ครับท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมไปทดลองขับรถมาแล้วนะครับเรามาสรุปสภาพโดยรวมๆของรถคันนี้กันเลยดีกว่านะผมบอกเลยว่าสภาพสีนะครับให้เต็มร้อยนะครับเครื่องเกียร์ให้เต็มร้อยสภาพภายในให้เต็มร้อยเลยนะครับเต็มร้อยทุกจุดนะครับวันนี้ผมเอารถ SUZUKI SWIFT 1.2 RX ปี 2015 สีขาวมาขายในราคา 359,000 บาทนะครับย้ำว่า 359,000 บาทใครที่ดูจากคลิปผมนะครับผมลดทันทีเลย 10,000 บาทเหลือ 349,000 บาทบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาทใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับรีบติดต่อผมเลยครับ 0804866598 ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยกดติดตามให้ผมด้วยคอยดูว่าคลิปหน้าผมจะรถรุ่นไหนมานำเสนออีกวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ